มันพับอยู่อย่างเงี้ยหนูก็นึกว่าเสื้อไง แล้วพอมันดึงออกมามันเป็นอะไร
ของใครคะล่ะ
อยู่บ้านเราเนี่ยมันเป็นกระเป๋า
อ้าวจะให้นะเขาตอบว่ามันคืออะไรแล้วมาตอบแทนเขาทำไม
เอ้า
ก็ดีเขาดีแล้วล่ะ
เออ อ๋อเหรอ
ให้เขาพูดอะดีแล้ว
เนี่ยแล้วเจ๊
หนูอยากให้นาพูดไง
ไร
แล้วเล่นมาพับไว้ตรงนี้
บ้านเราชีวิตจริงเรารู้เรื่อง
เจ๊
เพราะเจ๊เราเป็นเนี่ยเป็นพี่สาวใหญ่โต
เจ๊เลยหนูจะ กลับไปนอนแล้วนะ
ตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลยเนี่ยมาหา
เจ๊ขอโทษนะ
แจงจับได้เสื้อในหล่น
เจ๊ พี่สาวเราเยอะ
เจ๊แล้ววันนี้เจ๊ใครอาบน้ำให้เจ๊อะ
ทำไมอ่ะ บ้านเรานะประจำที่คือทำกันเองทุกครั้ง
นี่ วันนี้หนูจะนี่
ทำกันเองเหรอ เมื่อกี้หนูช่วยกันอาบน้ำกับน้องคนนี้จำไม่ได้เหรอ จำได้ไหม
อาบให้ทำไมอ่ะ
ก็อาบให้เจ๊ไงเจ๊ใส่ถุงมือเจ๊อาบได้ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยบ้านเราอ่ะ
อ้าวกำจำไม่ได้อีกแล้ว
รู้เรื่องหมดเลยเพราะตำรวจมานั่งคุยที่บ้านกันอ่ะ
แต่ที่รู้ๆอ่ะ
อ๋อ ตำรวจ
แต่ที่รู้ๆวันเนี้ยเจ๊น่ารักอยู่อย่างหนึ่งที่หนูเห็น เจ๊พับผ้าค่ะ
มีเหรอ อ๋อ
พับผ้าเรียบร้อยมาก
เจ๊ว่าผ้าเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เรียบร้อยมากพับสวยมาก
พี่สาวเราก็เรียบร้อย
เจ๊เรียบร้อยกว่าเจ๊จุกอีก
โอ้ยเจ๊จุกเราก็เรียบร้อยในบ้านน่ะ
อุ้ย เอาเห
อย่า
ทุก
รอ
ว่าเจ๊จุก
อย่าง
อ๋อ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 นี่แจ
เขา
ทุกอย่างเลยในบ้านรู้ดีหมด
นเดี๋ยวพี่ ขออย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยน้าหมอจ๋ามีคนเขาสอบถามมาว่าตอนเนี้ยน้าหมอตาเป็นยังไงมั่งจ๊ะเห็นชัดไหม
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
ใช่
อ่ะเจ๊เจ๊
ไม่ต้องถามเพราะตำรวจเยอะที่บ้าน
เจ๊
อ๋อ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 
น่ะ
เจ๊อันนี้สีอะไรจ๊ะ
ถามทำไมล่ะ
หนูกล้องถามนั่นน่ะสีอะไรจ๊ะ
อันนั้นสีอะไรจ๊ะ
ดูเจ๊ถามไม่เข้าเรื่องเข้าราว
เขาบอกว่าถ้าอันนี้ตอบถูกก็คือได้รางวัล500 บาท
โอ้ยเธอก็เอาไปเถอะ
อ้าวเจ๊ไม่เอาเหรอ
ไม่ต้องถามนะบ้านฉันเงินเยอะ
500 เขาไม่ชอบตังค์
เออ เออไม่เอาตังค์เจ๊เขาไม่เอาตังค์ไม่เอาเจ๊
โอ้ยพี่สาวเรานะเนี่ยเขาบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เจ๊ แจเอา
เขาพูดอะไรอย่างตรงไปตรงมาในบ้านน่ะ
แมสมาให้พี่ เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ได้เอาแมสดีกว่า
ในบ้านเราอะตำรวจมาฟังข่าวกันเยอะเลย
เจ๊ ถ้าเจ๊ตอบอันนี้ถูกเดี๋ยวจะเอาที่มือออกให้
อุ้ย
อะไร
เดี๋ยวหนูจะเอาที่มือแกะให้เอาไหม แกะให้เอาไหม
ทำไมล่ะแล้วใครมาพันเราเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิใครพันก็ไม่รู้
นี่แหละพระรู้ดี
โอเค
อ่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจะแกะออกให้อันนี้สีอะไรจ๊ะ
โอเคโอเค ฮะ
อันนี้สีอะไรจ๊ะ
เธอมาถ่ายฉันทำไมล่ะ
ไม่หนูถามเจ๊เดี๋ยวหนูจะถอดออกให้ถ้าเจ๊ตอบถูก
โอ้ยเนี่ยเจ๊พี่สาวเราก็ฟัง
ตอบไม่ตรงคำถาม
เธอไม่เข้าเรื่องอ่ะ
เจ๊อันนี้สีอะไรจ๊ะ
บ้านฉันน่ะตระกูลดีไม่ใช่แบบนี้
มา งั้นเดี๋ยวหนูแกะให้อันนี้สีอะไรจ๊ะ
ไม่ตอบหรอก มาถามถ่ายอย่างนี้นะพระสงฆ์ฟังดูเขาก็
พูดจา งั้นอ่ะ มาเดี๋ยวหนูแกะมือให้ดูสิ
ค่อย บอกกับตำรวจหมดเลย
ไม่เจ๊เขาบอกว่าเขาไม่ต้องให้แจงแกะ
แกะได้มือทำไมจะแกะไม่ได้อะ
ก็เขาบอกว่าไม่ต้องแกะไม่ใช่หรอแกะ
ฮะ
แกะได
ไหมเจ๊
้
เอาไงแกะไปเอาแกะ
เดี๋ยวก่อนเจ๊ไอ้แม่ตอบไม่ถูกจะแกะได้ไงเมื่อกี้ถามอ่ะ
สีอะไรจ๊ะเจ๊ ตอบมันไปหนูจะได้แกะให้จบๆ
อะไรอ่ะ
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีอะไร
ก็ทำไมเรามาถามทำไมอ่ะ
เขาถามว่าสีอะไร
จะได้ให้น้องมันแกะที่มือออกให้
เจ๊ดูนะดูนะ
ก็ตอบเข้าไปสิ
ก็ตอบมาสิ
โอ้ย
ไม่รู้สิ
อ๋อน้าไม่รู้สีใช่ไหม
สีเธอทำสีอะไรอะ
อ้าว
อย่ามาไก่นะสีอะไร
ถามกันอย่างนี้นะ
แม่ถามให้หน่อยแม่ถามให้หน่อย
ถามก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ย
ดออัมอะไรดออัม
ไม่ตอบ
ไม่ต้องสอนใครกว่า กูเป็นพยาบาลนะ
คำ คำสะกดดออัม
โอ้ย แล้วมาตอบพูดอย่างนี้ นี่แหละพระสงฆ์ก็นึกเลยนี่คนประเภทเนี้ย
แจ้งไม่ขนาดนั้น
พูดจาไม่เพราะเลย
ไม่
ไม่พอยังไงดออัม
เฮ้ยถือว่าดำเป็นไงล่ะ
เออ
เออสบายใจแล้ว
สบายใจแล้ว โอเคสีดำถูกต้อง
มาถามอย่างนี้ไม่เข้าเรื่องเลย
แจงมานี่เงียบเงียบเสียงก่อนเอา
บ้านใครบ้านใครอย่างเงี้ยไม่
เอาสีนี้ไหม
จะเอากระดาษมา
ต้องมานั่งถามอย่าง
เผื่อแบบดำ
ให้พี่ดิ
นี้หรอก
ขาวอะไรอย่างเงี้ย
น้าหมอจ๋าอันนี้สีอะไรอะจ๊ะ ช่วยตอบหนูหน่อย
แล้วถามทำไมทุกเรื่องอย่างนี้ล่ะ
อยากรู้เฉยๆน้องจำ
นี่แหละพระสงฆ์เขารู้เรื่องขึ้นมานะเขามีปืนเลย
เยายหมอเขาตอบไม่ได้ว่านี้สีอะไร อันนี้สีอะไรเยายหมอเขาตอบไม่ได้ อันนี้สีอะไรจ๊ะ
เธอพูดไปเฮยอย่างนี้นะพี่โนดฟังดูแล้วเขาก็จะยิงเลย
<sighs> เหนื่อย
คือ
โอ้
จังเลย
ไม่
ยเอาเราคนบ้านเดิมดั้งเดิมแล้วมาทำบ้านนี้
เราถามแบบไม่ตรงคำถามไหม
ไม่ก็ง่ายมันก็แค่ขาวสี
ไม่รู้จะเหนื่อยนะ
อืม
ใช่ไหม
ขาว
หืม
คือจริงๆเราต้องถามอะไรที่มันตรงคำถามอะตรงคำตอบเขาอะ
เอา
ก็มันก็
ถามตรงคำตอบคือ
เธอเป็นคนประเภทไหนกันล่ะ
อะไรเล่า
เออใช่ พูดเองก็งงเองนะเนี่ย
บ้านเราชีวิตสมบูรณ์แบบนะไม่ใช่แบบ
เออ
เจ๊เดี๋ยวหนูบอกให้ว่าสีอะไรเจ๊มันจะได้มาถอดอันนี้ให้เจ๊ไงขออาวอบอกมันไปขออาวอ
นี้ แล้วใครมาปิดให้เรา หน้าอย่างนี้จะบอกพระสงฆ์เลยนะเขาถือปืนกันเลย
เจ๊
ถ้าน้ามาดุหนูหนูไม่แกะให้น้า
โอ้ยกับพี่สาวเรานั่งอยู่ตรงนี้นะไม่เคยทำกับเราอย่างนี้
โอเคเปลี่ยนเรื่องไม่คุยแล้ว
โห
ไม่
แจงอัน
เจ๊ดู
ขออา
นี้เก็บไป
มันมาพัน
วอ
เก็บไป
มือหนูนี่
เจ๊ ขออาวอ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ไม่ถ้าน้าตอบได้เดี๋ยวหนูจะได้แกะอันนี้ออกให้นะ
นะอย่าไปยื่น อ่ะ เนี่ยพอตามองเห็นแล้วนะคะยื่นหน้าใส่แจงเลยค่ะ
พูดอย่างนี้นะบ้านเราคนเยอะนะ
น้าตอบมันไปจะได้จบหนูจะได้เอากุญแจเนี่ยหนูเห็นกุญแจแล้วมันซ่อนอยู่ตรงไหนจะได้มาไขอันนี้ออกให้เนี่ย
แล้วมึงทำไมคิดอย่างนี้ล่ะ
เอ้า หนูช่วยเจ๊นะเนี่ย
โอ้ย เราอยู่ดีๆแล้วมาแขวนใส่เสื้อผ้าเราอย่างนี้นะตำรวจรู้เรื่องเขาจะจับ
นี่ หนูเนี่ยช่วยเขาถูกไหม
ถูก
อาหันมาด่าหนู
ถูก
งงมากเลย
ถูกแจงทำอะไร
งงไปให้ตายเลย
ไม่ถามไม่ช่วยแล้ว
โอ้ยดูดิเจ๊นี่มาใส่
แจง
ไม่
มือหนู
เดี๋ยวก่อน
พูดว่าตายอย่าพูดไม่ดี
เดี๋ยวหนู
ว่าหนูต่างๆนานาแล้วเอาอะไรมา
เขายังไม่ได้ว่าอะไรเขาแค่ถามว่าสีอะไรเฉยๆก็บอกเขาสิ
โอ้โห
ขออาวอ
ดูที่เรามันแต่งเรื่องเลยอะ
ขออาวอชมพู
ไม่ใช่ขออาวอ
ขออาวอ
แล้วมึงพูดอย่างนี้ไหมนะหยาบคาย
ชมพูหยาบคายเวียนหัว
เดี๋ยวนะ
แต่งเรื่องกันนะอย่างนี้เนี่ยพระรู้เรื่องเลย
อ่ะเจ๊ดออัมดอ
แล้วจะ มาถามแล้วทำไมเนี่ยเราเป็นอยู่บ้านเรานะเราเป็นสุภาพสตรีที่งดงาม
เอาไม่ถามแล้ว
ไปแจงไปเข้าห้องนอนไปเลยไป
นะ อยู่บ้านทำงานกันอย่างเรียบร้อยเลยตำรวจมาก็รู้เรื่อง
แค่ แค่เห็นหน้าก็ผิดกฎแล้วอะ
หนูกลับบ้านดีกว่าเนาะ
ตำรวจมารู้เรื่องกันหมด
จริงๆอ่ะที่วันนี้จะมานอนเป็นเพื่อนเพราะว่าสงสาร
อ๋อจะมาแกะมือให้อะเหรอ
สอง ใช่เพราะว่าตอนหนูอยากจะมาแกะมือให้เขาเพราะบางทีอ่ะเขานอนมันไม่สะดวกเวลามันใส่มืออย่างนี้ใช่ไหมเจ๊
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
แล้วมันอึดอัดใช่ไหม
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อ
อ้าว อะไรวะ
ใครมาใส่ให้เราเนี่ย
น่ะ
เนาะ
เนี่ย
อุตส่าห์เข้าข้างนะ
เจ๊น้องมันจะมาช่วยไอเด็กคนเนี้ย
เออช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
เอาเมื่อกี้เจ๊ว่าหนูบอกว่าดิหนูจะแกะให้เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะหนูเห็นเจ๊นอนแล้วมันอึดอัดใช่ไหม
โอ้ แกะดีแหละ ใช่เดี๋ยวเจ๊เขายังเขาดูแลเราอย่างดีเลยนะ
เอา แล้วมันหายใจออกไหม เจ๊แล้วมันหายใจออกไหมเดี๋ยวข้างนั้นมาดูสิ
โอเคโอเค
มันหายใจออกไหมเนี่ย
ไม่ดีเลยเนี่ย
อุ้ยทำไมเขาเย็บอย่างนี้เลยเหรอไหนไหนหนูดูข้างนี้ดิ
ไม่เคยใส่อย่างนี้เลย
แจ
ทำกับเราอย่างนี้นะเดี๋ยว
แจงละ เจ๊ไอ
อ๋อ
ที่ใส่ถุงมือนี่มันสีอะไรจ๊ะหนูจะได้ให้เขาหยิบกุญแจมาถูกสีอันนี้มันสีอะไรจ๊ะ
กุญแจอยู่ไหน
ไม่รู้เลยนี่ใครเปลี่ยนแปลงแน่กับมือเราอะ
อันนี้มันสีอะไรหนูจะได้หยิบกุญแจมาถูกสี
อย่าทำกันประเภทนี้นะ
นี่เจอกุญแจแล้วนะอันนั้นสีอะไรจ๊ะหนูจะได้กุญแจให้ถูก
เดี๋ยวพระ รู้
อย่าให้รู้ที่เดี๋ยว
ฮะกุญแจสีอะไรจ๊ะ
อะ
ไออันนั้นสีอะไรจ๊ะ
จะได้หยิบถูกสี
สีขาว
กำ <laughs> ไม่ใช่
ก็ มันออกขาวนี่เจ๊มาใส่มือหนูเนี่ย
อันไหนสีขาว
นี่
ไม่ใช่ซิปสิไออันที่อยู่ด้านนอกอะสีอะไรเจ๊
สีฟ้า
เอ
โอ้ย
อนั่นแหละ
แกะเลยถ้างี้ แกะเลยถ้างี้
แกะไปเอากุญแจมาให้สีฟ้าให้ถูกไปหยิบกุญแจสีฟ้ามาสิเจ๊เขาจะได้ไอ้นี่ให้
ไม่ใช่แล้วมันเปิดตรงไหนล่ะเจ๊
ก็บอกว่าต้องมีกุญแจ
นั่นแหละใครทำกับเราอย่างนี้นะเพราะพี่
อ๋อ
เจ๊เจ๊อันนี้คือสีฟ้าใช่ไหมจะได้หยิบกุญแจสีฟ้ามาถูกแจไปหากุญแจสีฟ้ามาให้เจ๊เขาสิ
สาวเราสมบูรณ์แบบ โอเค
โอ้ยทำไม
จริงนะชีวิตเรานะตำรวจเยอะเลย
อ๋อ
เจ๊น่ารักอะวันเนี้ย
ตำรวจเยอะเลยบ้าน
แล้วใครเอามาใส่ให้เขา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใครเป็นคนใส่
นี่แหละพระรู้
ตื่นมาก็เห็นถุงมือใส่อยู่แล้วน่ะ
พระรู้เรื่องหมด
แล้วไปใส่เขาทำไมเนี่ยข้องใจมากเลยใส่เขาทำไม
เจ๊และตอนใครใส่เจ๊เห็นไหม
เออเจ๊เห็นคนใส่ไหม
โอ้ยนี่แหละพระเห็นพระรู้เรื่อง
แล้ว พระ
แล้วพระบอกว่ายังไง
ใครเป็นยังไงอ่ะ
เขาบอกเจ๊ว่าไง
ก็ไม่ต้องมาถามรายละเอียดกันอย่างนี้นะ
ปัจแจเข้านอน
งอนอีกแล้ว
โอ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้
เจ๊เราฟังอยู่นะเนี่ยมาทำกับเราอย่างนี้นะไม่สมบูรณ์แบบเลย
วันนี้ว่าจะนอนด้วยเพราะเห็น2 คืนแล้วที่เจ๊จูกกับพี่จอยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เดี๋ยวตำรวจได้มากันเต็มที่นะ
สองคืนเองเหรอ
เพราะว่ามี คือที่ออกมาเห็นไง
อ๋อที่ออกไปเห็น
ที่เห็นไงแต่คืนอื่นเราไม่เห็นเพราะว่า
ไม่
อืม
ได้ข่าวมาว่าที่บ้านเจ๊จุกอ่ะเพิ่งรับ
ต้องระบายเจ๊เราหรอก
Security คนใหม่มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็เห็นเดินเวรยามทั้งคืนแล้วก็เดินเรียกแต่เจ๊จุกเรียกแต่เจ๊จุกจนเจ๊จุกไม่ได้นอนวันนี้ก็เลยกะว่าจะมาลองอยู่ดูว่ามันเป็นยังไง
ลองของว่างั้น
เออจะลองดูว่าเฮ้ย
ปากพูดไปเถอะเดี๋ยวพระเอาโทษ
มันจริง แล้ว
จริงนะบ้านเราไม่เคยพูดถึง
ว้ายเจ๊นั่งดีๆเดี๋ยวโป๊ะ
พูดถึงพระไร้กากกันอย่างนี้เลย
เจ๊ เจ๊รู้จัก Security ไหม
เอ้ยไม่ต้องมาถามเราหรอก
ไอ้ตี้ตี้ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยไอ้ Security เจ๊รู้จักไหม
เอ้ย กระปากอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพระก็จัดสรรเลยเนี่ย
เจ๊อย่ายื่นหน้ามาใกล้หนู
เดี๋ยวโดนไม้ปิงปองเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ดีนะ
ขอโทษทีลืมไปพี่จอยนอนไม่ได้คืนนี้
ว่าเราสารพัดเลย
พรุ่งนี้ลูกชายไปโรงเรียน
โอ้โหเอาตัวรอด
เสียใจจัง
ไปเลยไปเลยรีบพาเด็กเข้านอนเลยนะ
ยัง อย่างนี้จะมีลูกชายเหรอ
อ้าว
<laughs> นี่ลูกมันเจ๊เนี่ยน้องคนนี้ลูกเขา
โอ้โห
เอ้า
มึงเอาใครมาทำเป็นลูกเนี่ย
แล้วตัวเองมีลูกไหม
โอ้ยหนูไม่ได้มีอย่างนี้หรอก
อุ้ย เจ๊เจ๊
ไม่ใช่มีไหมมีลูกไหมถามจริง
เจ๊จุกถาม
ไม่มี
จริงอ่ะ
บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่บ้านอ่ะ
เราลืมเหรอว่ามีลูกคนหนึ่งอ่ะ
โอ้
ใครอ่ะ
เราว่ามีลูกคนหนึ่งอ่ะผู้หญิง
ไม่เคยมีเจ๊
แล้วมีแฟนไหมล่ะ
เหรอ
ถามทำไมนะ
นั่นละ
ไม่หนูอยากรู้ว่าเจ๊มีคนมาจีบไหม
เนี่ย ทางบ้านเรานะรู้เรื่องกันนะเขามีปืนกันเลย
พอถามถึงแฟนแล้วเอาเลย
ไม่หนูอยากเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าตอนสาวๆมีคนมาจีบเยอะหนูก็เลยถามว่า
เขามีปืนกันเต็มเลย
ไม่มี
เจ๊มีคนมาจีบไหม
เจ๊เขาไม่มีคนมาจีบเจ๊เขาบริสุทธิ์ผุดพอง
โอ้โห
ไม่
โอ้โหไปสิ
โอ้ย
ใครเขาจะ
ตายเลย
ใครจะกล้ามาจีบเจ๊ล่ะ
นี่จะเอาออกยังเนี่ย
จ๊ะ เดี๋ยวก่อนถ้าน้าตอบถูกหมดทุกอย่างเดี๋ยวหนูจะเอาออกให้
โอ้ทำไมต้องมาตั้งนั่งตอบอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ตอบไม่ถูกก็เอาออกไม่ได้
โอ้ยพี่สาวเรานะมีอยู่ในบ้านเนี่ย
อ่ะให้พี่สาวแกะเออโอ้
เอ้ยพี่สาวทำไมไปใช้เขาล่ะ
สงสาร
อ้าวก็ต้องใช้เขาสิ
จะได้เดินหาบ่อยๆเนาะนาง
สงสารพี่สาว เพราะว่าพี่สาวอยู่ตรงไหนเดินไปหาไปปลุกแต่พี่สาวพี่สาวย้ายที่นอนกี่รอบ
นี่ นี่ปลุกนี่เหมือนกันแต่เรียกพี่ว่า น้องจ๋าน้องจ๋าช่วยเจ๊หน่อยน้องจ๋าช่วยเจ๊หน่อย
ใครพูดงั้น
คนเนี้ย
ทุตีนเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะ
อ้าว
แล้ว
หน้ามึงไม่เคยเห็นเลย
พี่จอยแล้วอย่างนี้
ใจพอแล้ว
แต่งเรื่องอย่าง
เขาน
เขาตะโกน
นี้เดี๋ยวพระก็จัดการโดย
อนตอนกี่โมง
ฮะ
อัตโนมัติ
หมายถึงว่าคือเขาเดินเรียกเราตลอดทั้งคืนถูกไหมแล้วเขามาหลับตอนกี่โมงอะเขาไม่
เริ่มขึ้นแล้วนะระวัง
ก็คือเวลานัดหมายคือตี
นอนหรอ
3มาแล้ว Security เริ่มปฏิบัติการ
น้อง
ไม่ใช่หมายถึงหลับพอเขาจะหลับอะ
ใครทำอย่างเงี้ยใครทำอย่างเงี้ยเนี่ยเนาะ
ก็คือเนี่ยเดี๋ยวพอพี่พาเข้านอนใช่ไหม
เออ
พี่พาเข้านอนประมาณ4 ทุ่มเขานอน
เออ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กประมาณไม่เกิน4 ทุ่มครึ่งไม่เกิน5 ทุ่มเขาหลับแล้วหลับปุ๊บเวลานัดหมายคือตี 3ลุกขึ้นปฏิบัติการ
อ่ะตีสามลุกแล้วเขาจะนอนอีกทีกี่โมง
เดี๋ยวก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กยัน6 โมงที่พี่นั่งมองเขาอะตี
โอ้โหย
3ยัน6 โมงแล้วที่แม่
มีหน้าละตื่นเที่ยงตื่นบ่าย
แม่ก็สะดุ้งแม่ก็สะดุ้งนั่นแหละเพราะเขาเรียก
โอเค
อ๋อเขาเรียก
ใช่เขาเรียกเขาเดินปลุกไง
โอ้ยเจ๊จุก
เอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเอาข้างนั้นมาดูซินะมันเหมือนกันไหมอะทำไม
โอเค เป็นพี่สาวเราอย่างแท้จริงอ่ะ
เอาออกไหม
ใครใส่เราเนี่ยโอ้โห
อ๋อมันใส่แน่นนะ
แล้วตอนที่เขาใส่ทำไมน้าไม่บอกเขาเล่าว่าอย่าใส่
ใครเนี่ย
โหเจ๊
เออ
เดี๋ยวเอาข้างนี้ดิ
โต๊ะตรงนั้นทำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใครทำเราเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ๊ไม่รู้ตัวเหรอ
ทำไมเขาใส่แน่นอย่างนี้เลยล่ะเจ๊
แน่นที่ไหนแล้วแจงพอแล้วพอแล้วพอแล้วมานี่มานี่เอาลูกเข้านอนได้แล้วปาเจ๊เขาจะได้เข้านอนแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวก็
ยังไม่เข้าเราเนี่ยมีอย่าง
ปาเดี๋ยวพาเข้านอนกัน
เจ๊จะเข้าห้องน้ำก่อนไง
นี้
เข้าแล้วเมื่อกี้พี่พาเข้าแล้ว
เอาเหรอ
เข้าอย่างนี้หายใจไม่ออกแน่นอน
เออจริง
ไหนไหนตรงไหนหายใจไม่ออก
ทั้งนั้นแหละ
มันใส่มือนะมือ
ๆเขาหายใจไม่ออก
นั่นแหละใครทำเราอย่างนี้เนี่ยพระถูกลงโทษโดยอัตโนมัติ
โอเครู้เรื่อง
จมูกเจ๊อยู่ที่มือจริงๆแล้ว
ยิง
น่าจะเป็น
น้องคนนี้เป็นคนดี
เนาะเพราะว่ามันใส่อย่างนี้มันอึดอัดมันหายใจไม่ออกแล้วเวลาจะทำอะไรมันก็ไม่สะดวก
อ้าว
แน่นอนคุณพูดถูก
เออ
อืม
ต้อง
อ
ใช่ไหมน
ืม
บ้านเราตระกูลใหญ่โตมีพี่ชาย
ะ ถูก
เออคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ
พี่สาวเยอะ
ใช่
โอเค
แล้วมาทำอย่างนี้กับเจ๊มันไม่ได้นะมาทำกับเขาได้ยังไง
ใครเป็นคนทำเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่แหละพระรู้ตัวหมด
ถามวันละเป็นร้อยรอบว่าใครเอามาใส่ใครเอามาใส่
พระรู้ตัวนะ
หนูรู้นะอีเนี่ยอีคนนี้มันทำ
<laughs> นี่แหละ
นี่อีที่ถ่ายเนี่ย
โดนท่านนั้นโดนสิ
หนูจะ
ใช่
เฮ้ย
เจ๊
หนูว่าปกป้องเจ๊บอกอย่าไปทำเจ๊มันก็แอบทำตอนหนูไม่อยู่
โอ้โหใส่ร้าย
เอาเหอะพระรู้เรื่องนี้แหละเป็นอุทาหรณ์หมด
ถ้าเจ๊เชื่อมันนะ เจ๊ก็ให้มันแกะ
ก็กุญแจมันเก็บอ่ะ
อุ้ยอยู่ไหนอะกุญแจ
มันเก็บกุญแจไปอ่ะ
แล้วเอากุญแจไปไว้ไหนกันเนี่ย
เออ
ทำไมทำกับเราอย่างนี้กันเนี่ย
นั่นน่ะสิใครทำเนี่ย
นี่แหละเป็นเหตุเลย
โอเคแจ้งป้า
อืม พาลูกเขานอนแล้ว
พี่จะ พาเขาเข้านอนแล้วโอเคค่ะอันนี้คือเราก็จะมาทดสอบนะคะว่าตาเขามองเห็นไหมอะไรยังไงไหมแล้วก็มาทักทายเพื่อน
จำครับ
ตอนกลางคืนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
จำครับ
ตอนนี้ตอนกลางคืนใช่ไหม
ตอนนี้กลางคืนแล้วละมั้ง
กลางคืนแล้วล่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงถ่ายคลิปใหม่มาให้ชมนะคะว่าความเคลื่อนไหว
บ้านฉันน่ะชีวิตดั้งเดิมคือเจ๊จุก
ของแกเป็นยังไงบ้างนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละชีวิตจริงเดี๋ยวได้เห็นอะไรมากมาย